สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง KPRZ นะครับผม วันนี้มาอยู่กับในเกม Forsaken โดยจะมาอธิบายสกิลของ John Doe และวิธีการเล่นของ John Doe นะครับผม ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลย มาดูที่ stat กันนะครับผม ระดับความยากจะอยู่ที่ สี่ ดาว เลือดจะมีอยู่ พันห้าร้อย หน่วย ความเร็วในการเดินจะอยู่ที่ แปด นะครับ แล้วก็ความเร็วในการวิ่งเนี่ยจะอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดจุดยี่ห้า หลอด Stamina Max อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ หน่วย Stamina ลดอยู่ที่ สิบ หน่วยต่อ หนึ่ง วินาที Stamina เพิ่มอยู่ที่ ยี่สิบ หน่วยต่อ หนึ่ง วินาที ต่อไปจะเป็นในส่วนของ Passive อันแรกจะเป็นในส่วนของ Natural Malevolence ทุกๆครั้งที่เราเดินจะมีรอยสีดำตามตัวเราตลอด ผมขอเรียกงี้นะครับเพราะมันง่ายดี เมื่อมี Survivor เดินมาโดนรอยสีดำที่เราเดินหรือวิ่งเนี่ย จะทำให้ Survivor ติด debuff Corrupted ขั้นสองเป็นเวลา สาม วินาที เป็น debuff ที่พอเราโดนก็จะทำ damage ต่อเนื่องเหมือน burn เลยนะครับผม อันที่ สอง คือ Unstoppable John Doe จะไม่ติด stun ไปมากกว่า สองจุดเจ็ดห้า วินาทีอย่างแน่นอน และแถมเราก็จะได้รับ speed ขั้นหนึ่งเป็นเวลา สาม วินาทีด้วย อันต่อมาจะเป็นในส่วนของความสามารถ อันแรกจะเป็นในส่วนของ Slash cooldown สอง วินาทีทำ damage สามสิบ หน่วย John Doe จะทำการตีปกติ มีแค่นั้นแหละ ต่อมาอันที่ สอง คือ Corrupt Energy cooldown สิบแปด วินาทีทำ damage สิบสอง หน่วย John Doe จะทำการเอามือจุ่มลงไปที่พื้น แล้วงัดขึ้นมา พร้อมกับมีหนาม ยี่สิบหก แท่ง และจะอยู่ถึง สิบสี่ วินาที โดยที่หนามพวกนี้จะไปตามที่เราเล็งไว้ ถ้ามี Survivor ดันโดนหนามขณะที่สกิลนี้กำลังไล่อยู่ จะทำ damage สิบสอง หน่วยต่อ หนึ่ง แท่งที่โดน และ John Doe จะได้รับ buff speed ขั้นหนึ่งเป็นเวลา เจ็ด วินาที และหนามพวกนี้จะไม่โดนตัวเดิมซ้ำกันเกินสี่ครั้ง คือถ้าไม่ cap เอาไว้แล้วตัวเข้าไปเต็มๆ มีสิทธิ์ที่เลือดจะหายหมดหลอดแน่นอนนะครับผม และพวกหนามนี้สามารถทำให้ Survivor เนี่ยไม่สามารถเดินทะลุออกไปได้ อันที่ สาม คือ Digital Footprint cooldown แปด วินาที John Doe จะทำการกระทืบพื้น สาม ครั้ง แล้วก็จะมีเงาเป็นวงกลม เมื่อมี Survivor เข้ามาในเงานี้ John Doe จะได้รับ buff speed ขั้นหนึ่งเป็นเวลาถึง สิบห้า วินาที ส่วน Survivor ก็จะทำให้ติด slowness ขั้น สอง เป็นเวลา สิบห้า วินาที เอาง่ายๆ โดนท่านี้เข้าไปตอนโดนไล่ก็ทำใจไว้เลยแล้วกันนะครับผม และยังไม่หมดจะทำให้ Survivor ที่เหยียบเงาวันนี้เปิดเผยออร่าเป็นเวลาถึง สิบห้า วินาที ในส่วนของ John Doe จะเห็นออร่าเช่นกัน รวมถึง Survivor ก็จะเห็น John Doe เหมือนกัน ก็ อี เอส พี กันมันๆไปเลยนะครับผม อันสุดท้ายจะเป็นในส่วนของ สี่ศูนย์สี่ Error cooldown ยี่สิบ วินาที เมื่อกดใช้สกิลนี้จะทำให้เห็นออร่าทุกคนเป็นเวลา สี่ วินาที ในส่วนของ gameplay John Doe เป็นตัวที่มีความสามารถที่ครอบคลุมที่ดีตัวหนึ่งเลยนะ เพราะมีสกิลที่สามารถ อี เอส พี ได้บ่อยมาก อีกทั้งยังมีสกิลกับดักทำให้ Survivor ติด slowness แถมยังมีสกิลที่โจมตีได้ในระยะไกลมากๆอีกด้วย โดยวิธีการเล่นในส่วนของสกิลหนามผมอาจจะพูดนานหน่อยนะครับอันนี้ แต่ถ้ารู้ติดเอาไว้อาจจะได้ใช้ในบางสถานการณ์นะ อันนี้พูดจริงๆ โดยปกติแล้วตอนเราใช้สกิลนี้เนี่ยเราก็จะเล็งแล้วก็ปล่อยไปยาวๆใช่ไหมครับ คือมันก็ถูกนั่นแหละ มันถูกต้องเลยซ้ำไปนะครับผม แถมยังรีด damage ได้สูงมากด้วย ถ้ามุมหนามมันได้นะ และมีวิธีคือสะบัดนิดนึงนะครับผม โดยวิธีนี้จะทำให้หนามมันออกมาแบบเป็นกลุ่มๆนะ จะทำให้เราโดน Survivor ในระยะกว้างได้นั่นเอง แต่มันก็มีข้อเสียคือหนามมันจะไม่เกาะกันเป็นกลุ่มมากนะครับผมในบางครั้ง ถ้าคนที่เล่น John Doe จะรู้นะครับว่ามันโคตรแย่เลยที่ Survivor เนี่ยมันเดินผ่านหนามมาได้แบบชิวๆนะ อันนี้ก็ ห้าสิบห้าสิบ ครับ หนามมันขึ้นแบบเยอะมากก็จริง แต่ก็ไม่การันตีว่า Survivor เนี่ยมันจะโดนหนามนะ ก็นั่นแหละ ถ้าคนมันสะบัดได้ช่ำชองอ่ะ ก็อาจจะดีก็ได้นะครับในส่วนของอันนี้ ต่อมาที่สองจะเป็น Hidden Corrupt นะครับผม อันนี้ผมตั้งชื่อให้เองนะ ไม่รู้ว่าชื่อทางการเขาเรียกว่าอะไรนะ จะทำให้ Survivor เนี่ยไม่รู้วิถีของหนามที่ขึ้นมาแน่นอนนะครับผม เพราะมันจะหายไประหว่างทางแล้วมันก็จะโผล่ออกมาแทง Survivor เอง โดยวิธีนี้คือเราจะทำการกดใช้สกิลแล้วก็หันหลังและหันไปข้างหน้าแบบรวดเร็วนะครับผม เพื่อที่จะเปลี่ยนทิศทางของหนามนั่นเอง ซึ่งจะใช้ได้ดีตอนเราอยู่หลังกำแพง เพราะหนามมันจะไม่ขึ้นไปให้ Survivor เห็น และวิธีนี้ต้องฝึกเพื่อทำให้คุ้นชินกับ timing ที่หนามจะขึ้นมานั่นเองนะครับผม ในส่วนของนี้มีประโยชน์จริงๆนะครับผม เพราะคนจะไม่รู้เลยว่าหนามมันจะมาทางไหน ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย Survivor ก็จะดูหนามที่ขึ้นเรียงเรียงมานั่นแหละครับ แต่อันนี้มันไม่เรียงมาตั้งแต่ต้นไง แล้วเรามาหักมุมตรงหันหน้าพอดีก็ตามนั้นเลยนะครับผม เอาไปลง montage กันเต็มเลยอะจังหวะนี้แต่มันได้แอคอีกด้วย โดยในส่วนของสกิลกับดักเงาอันนี้ ผมแนะนำว่าควรใช้ตรงที่ Survivor วนเราบ่อยๆนะครับ ไม่ใช่ไปวางตรงกลางแบบที่มันดูโล่งๆนะครับ เพราะ Survivor จะเห็นกับดักเรา ผมแนะนำว่าวางตรงที่มีเงาหรือว่าที่มืดๆก็ได้ครับ จะทำให้ Survivor เนี่ยมองไม่เห็นกับดักของเรายกเว้น skin กาชาปูนนะครับผม เพราะกับดักมันเป็นสีขาวนะ มันก็เลยเห็นได้เด็ดโคตรๆเลยแหละ และอีกวิธีผมว่าอันนี้ชัวร์สุดก็คือวางไว้ตรงที่ Survivor ปั่นไฟเลยครับ เพราะกับดักมันจะคุมเครื่องปั่นไฟทั้งหมดเลย แล้วก็พยายามวางบ่อยๆนะครับ เพราะถ้าเราไล่คนอื่นแล้วมีคนเหยียบกับดักอันนี้ จะทำให้เราไล่ Survivor ได้เร็วยิ่งขึ้นนั่นเอง สุดท้ายก็ อี เอส พี มันจะมี trick เล็กๆน้อยๆนะครับ ตอนเราจะเข้าเล่นเกมเนี่ยแล้วดันเป็นฆาตกร พอหน้า intro กำลังจะหายไปให้กด R รัวๆเลยนะครับ จะทำให้ตอนเข้าไปในเกมเราจะเห็น Survivor ทั้งหมด ช่วยทำให้ประหยัดเวลาในการหา Survivor นั่นเอง แต่บางครั้งก็กดติดแล้วก็ไม่ติดนะครับผม แล้วก็พยายามกดสกิลนี้บ่อยๆเหมือนกัน เพราะจะทำให้เราหา Survivor ได้เร็วขึ้นมาก ก็จบกันไปแล้วนะครับผมในส่วนของ John Doe เป็นตัวที่ถ้าเราฝึกเล่นแล้วเนี่ยก็จะถือว่าเป็นตัวที่รับมือได้ยากพอสมควร ถ้าคนได้ใช้สกิลหนามแม่นๆเนี่ยแทบจะสู้ไม่ได้เลย แต่ก็ระวังให้ดีนะครับ เพราะมันจะโดนขัดด้วยการ stun ได้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม สามารถบอก trick เพิ่มเติมได้นะครับผมว่ามีอะไรอีกบ้างสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ